ปิ้งหนู ต้มอึ่ง อืม อืม ต้มใส่ผักกะแยง คุยแจ่ว ตามมาที่จริงอะบักหุ่งตำบักหุ่งบ่มีก็ได้ อืม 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 คำละโต ปิ้งหนู หนูนาหนูพุก บ่แม่นแต่อีหนู เลิศ ฮ้อนฮ้อน คักอยู่ เสียงหมาก็อยากนำ ใส่เสื้อแขนสั้น ฮ้อน ก็สิใส่ แบบเก่าล่ะวนไปวนมา เป็นคนก็บ่ค่อยแม่ได้มักซื้อเสื้อผ้าปานใดดอกค่ะ ซื้ออยู่แต่ว่า ไม่ได้ซื้อบ่อยทุกวัน ซี เอฟ ซี เอฟ นะฮะ บ่ บ่ได้เป็นผู้หญิงจ๋านะ ง่ายๆ ไข่อึ่ง บางคนบ่กล้ากิน แม่นอยู่ดอกค่ะ เอ้า บ่กินก็บ่กินสิกินให้ดอก เบิ่งเอา กับแจ่ว ฝนมันก็ตกเซา เบิ่งหัวแหน่ยุ่งแท้ ซ่างหัวปอดมัน สิเอาอะไรเยอะกับชีวิตแท้ บ่จำเป็นต้องงามเสมอดอก งามในจิตใจก็พอแล้ว ตำบักหุ่งก็คัก หนูอบกะคัก หนูปิ้งหนูอบนั่นล่ะ ก็หนูปิ้งตัวเนาะ อือ เนี่ยพุ่นน่ะ จักสิกินอิหยังแหน่เนาะ ซดดู โอ้ย ผู้ใดบ่กินก็ซ่างอึ่ง ฝนตกเท่านั้นเด้อค่อยได้กิน บางคนว่า อึ่งบ่ไข่ มันสิอึ่งไข่แม่นบ่นี่นี่ คืออึ่งปลอม คิดง่ายๆ คิดง่ายๆคือ แต่ผู้ชายก็ยังมี ผู้หญิงก็มี ผู้หญิงก็มี ผู้ชายก็มี ผู้ก็มีเมีย ตัวผู้ก็มี ตัวเมียก็มีเหมือนกันนั่นแหละ เออ มันสิบ่แม่นว่าตัวผู้มันก็ไข่เดะจ้ะ อืม สรุป ตัวผู้ตัวแม่ แค่นั้นล่ะ อืม มันสิมีอึ่งเผากับอึ่งย่าง อย่าง กินหลายเมา เมาไข่ แซ่บ ต้มใส่ผักกะแยงเอ้ยทีหนึ่ง พู้นน่ะ เห็นบ่เนี่ย อืม ซดน้ำ อืม โอ้ใส่เสื้อแขนสั้นเดี๋ยวขออภัยแหน่ร้อน นี่แนวมันแซ่บนี่หนังมันเนี่ย โอ้ย คักหั้นแหละ มื้อนี้อาหารแปลก แหวกแนว ฮะ ไฟตก อืม ก็สิมาว่า มากินอึ่งไข่แท้ คือบ่เอาไว้ ให้มันแพร่พันธุ์ ออกแม่แพร่ลูกไปแหละ มันสิสูญพันธุ์ได้บ่ติ มันคือนั่นคือนี่แท้คือนี่คือนั่นแท้ ข้อยอยากบอกเจ้าว่า เจ้าก็มาเพาะพันธุ์เอาโลด มันเป็นธรรมชาติของการกินนี่ล่ะ มันสิว่างแหล้วเนาะ อึ่งแม่ไข่ก็สิว่างล่ะ มันก็มีคุปีหลายพร้อมพร้อม บ่แม่นสัตว์สูญพันธุ์สัตว์สงวนปานนั้น แต่ถามว่า โอ๊ย พูดเข้าข้างตัวเองก็แม่นอยู่ ใช่ อืม มันบ่ควรสิน่าสิมากินฤดูวางไข่ดอก ก็แม่นอยู่ ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะเขาจับมาขายน่ะเฮ็ดจั่งใดคะ <laughs> แต่ แต่ทุกหมู่บ้านหั้นล่ะ เขาบ่ให้อั่น มันอยู่ป่า ยามวางไข่จั่งซี้ อืม อึ่งนี่ก็จักสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่ามันออกยามฝนนะ อืม อืม โอ้ แมงวันเอ๋ย อืม ตัวนี้ก็บ่มีไข่นี่ แต่ว่าเป็นอึ่งน้อยก็แซ่บเดะ เจ้าบ่กินหยังแหน่ จัก กินหมดอยู่ค่ะ กินหมดซุอย่าง เลี้ยงง่ายเดะ เอาไปเลี้ยงบ่ <laughs> เอาไปเลี้ยงอยู่บ่ <laughs> บ่ได้กินแต่หัวอาหารกับรำเท่านั้นล่ะ ต้มใส่ใบบักขาม ฮ้อนเอา กินหมดตัวก็ได้อยู่ แต่เป็นผู้หญิงก็น่าเกลียดหน่อยนึง อืม แต่ก็กินแล้วล่ะ แค่ อืม หนูนี่หนูคุณครูอยู่โรงเรียนนะคะเนี่ย อืม เพิ่นเลี้ยงขาย อบโอ่ง อืม ทาง บ้านโคก สูง โอ้โคกกอง โคกกอง โคกกองพู้นเด้อ ทางอำเภอเมืองพู้นเด้อนี่ บ้านโคกกอง สิมาวน สิมา บินแซ่อิหยังนี่ น้องวัน ก็ฮ้อน ฮ้อนแฮง โอ้ยหมดดำ บ่เป็นหยัง เขียวเว้ย เปิดพัดลมก่อน ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซบแบบนัวๆนะคะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ โอ้ย สวัสดีค่ะ